สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับช่องอสังหาพาทัวร์ทำไปเที่ยวไป เที่ยวยังไงให้มีความสุข
กินไปเที่ยวไปเพิ่มเติมคือความรู้ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยพี่กิตครับ
ครับผม
วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนแม่ประจันนะครับ หรือ อ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน ซึ่งอยู่อำเภอหนองยะป้อง จังหวัดเพชรบุรี ห่างจากกรุงเทพเนี่ยประมาณ100 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ
ขับรถก็2 ชั่วโมงเนาะ
ใช่ประมาณ2 ชั่วโมงครับ ที่นี่ ก็จะเป็นเขื่อน
เดี๋ยวเรา เล่าไป
ครับ
เดินไปนะครับ
ครับครับของเรา ที่เขื่อนแม่ประจันเนี่ยเป็นเขื่อนดินนะครับ
เขื่อนดิน
ครับผม มีความยาวสันเขื่อนเนี่ย ประมาณ2 กิโล
โอ้โหถือว่ายาวมากเลยนะครับพี่กิต
2 กิโลเมตรนะครับ ใช่ครับแล้วสามารถที่ช่วงเย็นๆเนี่ยช่วงพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย เราสามารถมาวิ่งจ็อกกิ้งแล้วก็ มาขี่จักรยานออกกำลังกายได้ในช่วงเย็น
เรียกว่า
วิวพระ
ชาวบ้านแถวนี้ก็มาออกกำลังกายกันทุกวัน
ใช่ครับ
นะครับ
วิวพระอาทิตย์ตกตอนเย็นจะสวยมากครับ
ครับครับ นี่ก็เป็นถนนที่วิ่งออกกำลังกายใช่ไหมครับ
ใช่ถนนนี้กว้าง8 เมตรเลยนะครับก็
8 เมตรนะครับ
รถสวนกันสบาย
โอ้โหนะครับดูกล้องแพนไปนะครับ กล้องจะแพนถนนไปโอ้โหนี่เห็นไหมครับว่าโอ้โหมัน วิวมันสวยงามมากเลยนะครับ
ครับ
นี่สำหรับเรียกว่ารถเนี่ยก็มีสถานที่จอดรถมากมายนะครับ นะในบริเวณสันเขื่อนนะ
ครับ
ครับก็คนก็วิ่งออกกำลังกายตามสันเขื่อนไปนะครับ โอ้โห นี่ก็ภูเขาก็ล้อมรอบเลย360องศา
ใช่ครับผม
นะครับโอ้โห สวยจริงๆนะครับที่นี่นะครับแล้วก็เขาลูกนั้นครับพี่กิตครับ เขาเรียกว่าเขาอะไรครับเนี่ย
อันนี้เรียกว่าเขากระทิงครับเป็นแลนด์มาร์คของทางอำเภอหนองยะป้องเลยเป็นเขาใหญ่มากนะครับ ใช่ครับสูงมากใช้เวลาเดินขึ้นเนี่ยประมาณชั่วโมงครึ่ง
โอ
คือ้สามารถเดินขึ้นไปชมได้นะครับ
ขึ้นไปข้างบนเนี่ยจะเป็นลานกว้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็นลานกว้างเป็นจุดชมวิวอีกจุดหนึ่ง ซึ่ง ด้วยความสูงเนี่ย ทำให้เรามองลงมาข้างล่างเนี่ย วิว
เห็นทะเลเลย
ใช่วิวข้างล่างสวยมากและสามารถเห็นวิวทะเลถึงชะอำเลย
โอ้โหนะครับเรียกว่าขึ้นไปข้างบนนะครับนอกจากเป็นลานกลางเต็นท์แล้วเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ยังเห็นทะเลอีกนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหมันสุดยอดจริงครับนั่นก็ อีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวเนาะ คือเขากระทิงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็เห็นตึกตรงนั้นนะครับพี่กิตครับเป็นอะไรครับ
ตึกที่เราเห็นทั้งหมดนั่นเป็น โรงแรมริเวอร์เล่ครับ เป็นโรงแรมระดับ4-5 ดาวเลยนะครับมีสถานที่สัมมนา มีห้องพักหลากหลายสไตล์นะครับ
ก็เรียกว่าเป็นโรงแรมในกลางป่าเขาเลยนะครับ
ใช่ครับอ
โอ้โห
ยู่บนเขาเลย
นี่แสดงว่าถ้าโรงแรมยังบุกเบิกมานี่แสดงไม่ธรรมดานะครับที่หนองยาป้องนี่
ใช่ครับผม
นะครับโอ้โห งั้น ที่เห็นนั่นอยู่อะไรครับพี่กิตเป็นเห็นวัดหรืออะไรนะครับเห็นพระองค์ท่านนอนอยู่นะครับ
ที่นั่นจะเป็นสำนักสงฆ์ครับ ชื่อว่าสำนักสงฆ์ นิทัศน์เจริญธรรมนะครับองค์พระเนี่ยเป็นองค์พระที่สร้างเป็นองค์ พระนอนนะครับ
อ๋อนั้น
แต่ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับ
ยังไม่เสร็จดีนะครับ
ยังไม่เสร็จครับ
แต่เราสามารถไปกราบไหว้ได้ไหมครับ
ได้ครับเดี๋ยวเราไปกราบสักการะกัน
ถ้าอย่างนั้นถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
โอเคครับเราก็ มาอยู่กันที่สำนักสงฆ์เทพ นิทัศน์เจริญธรรมนะครับซึ่งที่เมื่อกี้กล่าวไปก็คือ มี กำลังก่อสร้างองค์พระนอนนะครับ
ก็คือเป็นพระองค์นอนที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเพชรบุรีเลย
ใช่ครับใหญ่ที่สุด
นะครับปัจจุบันนี้ยังสร้างไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ครับกำลังก่อสร้างอยู่ก็
อ๋อ
ถ้า ท่านใดมีจิตศรัทธาก็มาบริจาคได้นะครับ
ครับ
ครับ
ก็เอาไว้เป็นที่สักการะของชาวบ้านเนาะแล้วก็
ใช่ครับ
ชาวต่างจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดเพชรบุรีก็สามารถที่จะมากราบสักการะท่านได้
ใช่ครับ
นะครับ
แวะผ่านมาก็มีโอกาสก็แวะเข้ามาสักการะ
โอ้สวยงามทีเดียวเลยนะครับถ้าเกิดสร้างเสร็จนะครับคุณกิต
ใช่ครับ
โอ้ท่าน องค์ใหญ่มากนะครับ
เดี๋ยวเราไปลองไปชมรอบๆกันดูนะครับ
ครับครับถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย ก็หลังจากที่เราได้เที่ยวสถานที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเขื่อนแม่ประจันนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ไหว้องค์พระนอน นะครับ
ใช่ครับ
ก็วันนี้มาพาชมร้านอาหารชื่อดังของหนองยะป้องเลยนะครับ
ใช่ครับถ้ามีโอกาสก็แวะมาทานได้ครับอันนี้ครับ
ครัวแม่ประจัน
ครับครัวแม่ประจัน
ครับ เรามาดูซิว่า เขาอร่อยสมชื่อหรือเปล่า
ใช่
ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย
ไปเลยครับ พี่เจ้าของร้านใช่ไหมครับ ไป เดี๋ยว
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาถ่ายทำร้านหน่อยครับ มารีวิวร้านให้หน่อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ วันนี้มารู้จักนะครับพี่ลุงครับพี่ลุงมานี่หน่อยเลยครับ เจ้าของร้าน
พี่ลุงที่วาเป็นเจ้าของร้านครับ
ครัวแม่ประจันเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เรามา
ก็
เมนูเด็ดๆมาดูซิว่าอร่อยสมชื่อหรือเปล่า
ใช่ ใช่
ใช่มีเมนูไหนแนะนำก็แนะนำได้เลยนะครับ
นี่เลยครับเมนูเด็ดใช่ไหม
อ่าเป็น
ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้เราเอาไข่ตุ๋นหม้อไฟ
ใช่
นะไข่ตุ๋นไฟ ผัดบรอกโคลี
อ่า
นะครับ แล้วก็เมนูอื่นๆก็มีใน
ก็มี มีในเมนูด้วย
เมนูด้วย
อ่า
ได้ข่าวว่าแกงป่าไก่ที่นี่ก็ ทีเด็ดเหมือนกันนะครับ
โอ้โหแกงปลาไก่สุดยอดมากครับนั้นเราไปชมกัน
ครับ
ใช่
นะครับ โอ้นะครับนี่ก็ เมนูที่เราสั่งไว้เมื่อกี้นะครับ ทั้งหมด4อย่างด้วยกัน
ครับ
นะครับพี่ลุงก็คือเจ้าของร้านที่นี่เนาะ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ก็อันนี้ก็คือไข่ตุ๋นหม้อไฟ
อ่า
ครับเมื่อกี้คูณเลยนะครับ
อ่า
เดี๋ยวมีภาพให้ดูอีกทีนึงครับเมื่อกี้เราคุยกันไปเพลินไปหน่อย
เพลินเลย
เลยยุบ
ใช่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 
ครับ ปกติต้องเต็มเลยนะเนี่ยนะเต็มนะมันก็จะมีพวกอะไรนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ มีปลาหมึกมีกุ้งอะไร
ปลาหมึกกุ้ง
ครับ
ใส่เข้าไป
ใช่นี่เขาเรียกเป็นหน้าทะเลเนาะคือทางร้านก็จะมี หน้าหมูสับ กับหน้าทะเล
อ๋อ
ทะเลรวม
อันนี้คือหน้าทะเลรวม
ครับใช่ใช่
ชื่อของเขาก็คือไข่ตุ๋นหม้อไฟทะเล
ใช่ใช่ทะเลรวม
ครับ แล้วก็
แกงป่าไก่
แกงป่าไก่
ครับ
โอ้โหนะครับแกงป่าไก่เรานี่โอ้โหเข้มข้น
ครับ ครับ
สังเกตนะฮะเห็นน้ำไหมครับ โอ้โหเข้มข้นมาก ได้ข่าวว่ารสชาตินี่จี๊ดจ๊าด
จีดจาด
จี๊ดจ๊าดนะครับ
พริกกะเหรี่ยงนะเนี่ย
โอ้โหน้ำคือพริกกะเหรี่ยง
อ่า พริกกะเหรี่ยงของที่นี่เลย
คือขึ้นชื่อของหนองยะป้องเลย
คือใช่ครับ
นะครับพริก แกงเหลี่ยงพริกกะเหรี่ยงนะครับ
ครับ
แล้วก็ต่อไปก็คือนี่ผั
บรอกโคลี
ดผั
ผัดผักผัดผักรวมถ้าว่า
กรวม
ใช่
นะครับก็มีกุ้งตัวโอ้โหตัวแบบ นี่ ดูผู้ชมดู
ครับ
ดูนะครับโอ้โห
อ่า เพราะว่าอย่างกุ้งนี่ก็ผมก็ไปซื้อจากที่มหาชัยมา
มหาชัยเลยนะครับก็คือจากสดๆจากทะเลเลยว่างั้น
จากตลาด ใช่ใช่
นะครับสุดท้ายก็คือที่นี่เปิดตั้งแต่ 10 โมง
ใช่
ถึง 21 นาฬิกา
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวเราเปิดทุกวันเลยนะครับยกเว้นวันพุธนะครับ
อ่า ใช่
แล้วก็ได้ข่าวว่านอกจาก ทำร้านอาหารแล้วก็ ยังรับจ็อบ อย่างเช่นงานบวชงานแต่ง
ใช่ครับ
ก็รับทุกอย่าง
รับที่ร้านก็ใช่
นะครับโต๊ะจีน
ก็รับจัดเลี้ยงอ่า
โอเคครับ
อย่าง ใช่
ก็ สุดท้ายก็ขอบคุณพี่ลุงนะครับที่วันนี้แมนเป็นเจ้าภาพ
ครับ
กับอาหารอร่อยๆมื้อนี้นะครับครัวแม่ประจันนะครับ
ใช่ครับ
ขอบคุณคร
ครั
บั
บ
ฝาก กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับครัวแม่จันนะครับใครต้องการที่จะมาเที่ยวก็เชิญชมได้นะครับที่ใต้ลิงก์นี้เลยนะครับ
ครับ
เออพี่ลุงทำไมถึงต้องลงทุนกับที่ดินครับพี่
ทำไมต้องลงทุนกับที่ดินใช่ไหมครับโอ้โหอันนี้เป็นคำถามที่แบบว่า
ใช่ครับ
ใช่
โดยพื้นฐานแล้วเนี่ย การลงทุนกับที่ดินเนี่ยผลตอบแทนสูงพี่
ถูกถูกครับ
โอ้โหความเสี่ยงต่ำ
ความเสี่ยงต่ำ อ่าแล้วการขาดทุนเนี่ยถามว่าไม่มี
ความเสี่ยงต่ำ
คำว่าขาดทุนนะไม่มีแต่ถาม
ไม่มีเลยนะครับ เพราะว่าที่ดินเนี่ยเราซื้อทิ้งไว้เนี่ยพอนานไปนานไปนะครับมันมีแต่ขึ้นนะพี่นะ
ใช่ ถูกถูก
ราคาก็ขึ้น
ถูก
นะครับ
อ่า
สามารถปล่อยเช่าได้
ถูก
อย่างเช่นที่ในเมืองหน่อยก็ทำปล่อยเช่าให้ปั๊มน้ำมัน
อ่า
ให้ตลาดนัด
ใช่
ให้ซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ
ใช่ใช่ครับ
ที่สนใจ
ใช่ครับ
นะครับ จากซื้อมาสมมติเราซื้อมา5 ล้าน เราอาจจะปล่อยเช่าเดือนละหลายแสน
ปล่อยใช่ใช่
ผ่านไป 5-10 ปี ราคาเพิ่ม
ก็ ใช่ใช่ราคามันเพิ่มอยู่แล้ว
20 50
ใช่ใช่เพราะว่าเรา
เท่าได้เลยนะครับ
ใช่ใช่
โดยเฉพาะในเขตในเมืองนะครับ
ใช่
โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับ อัตราการเจริญเติบโตของราคาที่ดินเนี่ย ในเมืองนะครับและปริมณฑลเชื่อไหมครับ 10% ถึง 50% เลยนะพี่ลุง
เออ ใช่ก็คือตรงนี้บางทีเราลองสังเกตไหมว่าเฮ้ยทำไมที่ดินปีหนึ่งเนี่ยเฮ้ยราคา เมื่อก่อนเนี่ยเอ้ยเราอาจจะไปดูเอ้ยราคาแปลงหนึ่งเอ้ยล้านเดียวเขาบอกขายล้านเดียว
อืม
อ่าใช่ไหมพอข้ามปีใหม่เอ้ยทำไม ราคาที่ดินมันขึ้นวะไอ้จากที่ว่าเออเราเคยผ่านมาแถวนี้ใช่ไหม
อืม ครับ
ไม่ต้องอะไรมากเลยทุกวันนี้เลยคือราคาที่ดินเนี่ยคือมันขยับขึ้นไวมาก แล้วก็เป็นการลงทุนที่คุ้ม อ่า
ข้อสำคัญคือที่ดินก็มีชิ้นเดียว
ใช่
ไม่สามารถ เพิ่มงอกได้
ใช่ใช่
นะครับ
ไม่หาย
หาไม่ได้แล้วไม่เหมือนถั่วงอกนะพี่นะ
หายไม่ได้แล้วใช่ใช่
ถั่วงอกเรานี่ยังเพาะได้
ถูก
ที่ดินเพาะไม่ได้นะ
ว่าผมพอไม่ได้
เพาะไม่ได้
มีแต่หาย
แล้วก็ประชากรนี่ก็เพิ่มขึ้นทุกวัน
ใช่
นะครับ ประชากรเพิ่มความต้องการที่ดินก็ต้องเพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้น
ตาม เนาะ
ตาม
ก็คือหลักเข้าหลักการนะครับก็ demand supply นะครับ ภาวะเงินเฟ้อ ก็มีส่วนทำให้ราคาที่ดิน สูงขึ้น
สูงขึ้น
เพราะว่าสินค้าสูงขึ้น
นะ สูงขึ้น
อาหาร ข้าวปลากระป๋องน้ำพริกน้ำปลาเครื่องใช้ต่างๆเพิ่มขึ้น
ใช่ใช่
ราคาที่ดินก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ใช่
นี่แหละครับ
มันเป็นลูกโซ่ตามกันไป
ใช่ ถึงว่า สาเหตุว่าทำไมต้องลงทุนเรื่องของที่ดิน
ใช่
นะครับ ระบบการขนส่ง สาธารณูปโภคต่างๆปัจจุบันนี้ก็ถนนหนทางเป็นยังไงครับแถวนี้
ก็ ถือ ก็เป็นส่วนใหญ่ก็คือการเดินทางก็สะดวกเนาะก็จะเป็นถนนลาดยางครับ
แต่ ผมเห็น เขาว่า มีที่ดินอยู่แปลงหนึ่ง
เออใช่
อันเนี้ยผมอยากจะพา
อ่า
ทุกคนแล้วก็พี่ๆไปดู
อ่า
เห็นเจ้าของเขาบอกว่าขายราคาไม่แพงนะพี่
ใช่ใช่ใช่ครับ
ภูเขานี่360องศาเลย
ใช่ใช่
นะครับ
ครับ
วิวเห็นน้ำเลยนะครับ
วิวเห็นสวยสวย
เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จแล้วเราไปดูกัน
ใช่ครับ
นะครับ
อ่า
โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลยเราก็มาถึงที่ดินแปลงนี้แล้วเนาะพี่กิตเนาะ
ลุย
ครับผม
ครับที่เมื่อกี้เรานั่งกินที่ร้านอาหารของพี่ลุง
ใช่ครับ
ครัวแม่ประจันนะครับก็หลังนี้อ้าวมีบ้านด้วยนี่พี่กิต
ใช่ ครับ ก็มีรู้สึกว่าที่นี่จะมีสองส่วนก็คือมีที่ดินเปล่า กับมีบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ ก็เดี๋ยวลองชม ในวีโอดู ว่าที่ดินเป็นรูปแบบไหน
โอเคครับก็ เรามาสู่ด้านบนของแปลงนี้แล้วนะครับ
ครับ
ยิ่งขึ้นมายิ่งสวยนะพี่กิตเนาะ
ใช่ครับผม
โอ้โหภูเขานี่360องศาเลย
ใช่ครับเห็นวิวสบายตานะครับวิวเขา
โอ้โหนั่นมองเห็นหลวงพ่อด้วยนะครับ
ใช่ครับ ที่เราเห็นนั่นเป็นวัดยางน้ำกัดเหนือนะครับหลวงพ่อองค์ดำ
เรียกว่าเดินไปนี่ 300-400 เมตรเองนะครับ
ใช่ครับ
ไปทำบุญได้เลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็บริเวณที่เห็นนั้นก็คือเป็นลานกลางเต็นท์เหรอครับนะพี่กิต
ใช่ครับทางด้านนั้นก็เป็น มีลานกางเต็นท์สองลานแล้วก็มี เพื่อนเพื่อนบ้านนะครับสร้างบ้านเป็นมินิมอล ครับ
แล้วก็บ้านปูน2ชั้นเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคก็
มีเป็น
เรียกว่า ไม่เหงาไม่เหงา
ใช่ครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแปลงที่อยู่ด้านบนเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห พื้นที่ทั้งหมดนี่ เป็นเนิน slope เลยนะครับไล่เป็น step step ไปว่างั้นพี่กิต
ใช่ครับผม
แปลงนี้ก็สวยนะครับพื้นที่ประมาณไร่นิดๆนะครับ
ใช่
โอ้โหเจ้าของนี่ขายไม่แพงด้วยนะครับได้ข่าว
ใช่ครับผม
โอ้โห ก็คือสรุปแล้วก็คือยิ่งขึ้นมาเนี่ยยิ่งสวย ยิ่งมองเห็น
ใช่ใช่ครับ
ภูเขา ยิ่งมองเห็นทิวทัศน์รอบๆได้สบายตาเลยว่างั้น
ใช่ครับผม
โอ้โห หายากนะครับนี่ก็ที่เขาเรียกที่มังกรทองนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ที่มังกรทองนะครับ ถ้าเกิดว่า มี พี่น้องสนใจเนี่ย จะติดต่อได้ยังไงครับพี่กิต
ก็เดี๋ยวเราทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ
อ๋อด้านล่างนี้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ติดต่อกับเจ้าของโดยตรงเลยนะ
ใช่ครับเดี๋ยว
ให้คุยกันโดยตรงเลยนะครับว่าราคาเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ
ครับเดี๋ยวมีข้อมูล
ต่อรองกันได้ว่างั้นเถอะ
ฝากไว้ด้านล่างวิดีโอนะครับ
เจ้าของใจดี
ใช่ครับ
ติดต่อที่ดินด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับ
ก็เราทั้งสองคนวันนี้ก็แม่ทั้งวันแล้วนะครับ <laughs> ก็ ขอบคุณเนาะขอบคุณที่ติดตามชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ
ใช่ ครับสวัสดีครับ
แล้วพบกันเฮ้